วิมลพิทักษ์บุรพารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8ครับ นายทุกคนตำรวจภูธรกระบี่ครับ
ครับผมกำนันมนูญแก้วกำนันตำบลกระบี่น้อยครับ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ เชิญทั้ง 10 ท่านนั่งที่เดิมครับ
ที่รักทุกคนนะครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสในการลงพื้นที่ตรวจราชการมาพบกับพี่น้อง ประชาชนชาวจังหวัดกระบี่ในวันนี้ได้เห็นความ อยู่ดีกินดีแล้วก็ดีใจนะครับ ก็รัฐบาลก็ เล็งเห็นถึงความที่เราจะต้องแบ่งปันในเรื่องของพื้นที่เพื่อที่ทำกินให้กับประชาชนทุกคนให้มีที่ทำกินที่อยู่อาศัยนะเป็นนโยบายหลักของประชาชนเลยในการที่จะส่งเสริมให้ประชาชน ถ้าเราไม่มีแรงเราใช้ใจเราเนี่ยครับบันดาลแรงใช้ใจเราเนี่ยบันดาลแรงเพื่อให้เกิด ความร่วมมือเพราะประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนมีความ พ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่ออะไรนะครับ อันนี้มันสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นต้องไม่ให้มีเลยใครที่ติดยาเสพติด รัฐบาลมีศูนย์บำบัด ให้การรักษาอยู่แล้วนะครับโทรศัพท์ได้ตลอด24 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ นะ 42พื้นที่นะเราเตรียมการไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะพื้นที่
นะครับเปิดทางให้ท่านเดินนะครับ เปิดทางครับขออนุญาตเปิดทางนะครับ ช่วยกัน เปิดทางให้ท่านนะจะได้พบกับทุกๆคนได้นะครับ
กันนะคะในการที่จะทำประโยชน์ในการเลี้ยงชีพต่อไปค่ะ ตอนนี้ค่ะก็กำลังถ่ายภาพนะคะร่วมกับพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ค่ะ